คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการบ้านลงทุนกับน้องโน่ลงทุนให้เป็นแล้วจะเห็นทางรวยครับตอนนี้เราจะว่ากันด้วยการลงทุนทองคำล้วนๆเลยนะครับ ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลครับเนื่องจากเป็นสิ่งที่หาซื้อได้ง่ายและขายได้คล่องแบงก์ชาติต่างๆทั่วโลกก็นิยมใช้ทองคำเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศจึงทำให้ราคาทองคำมันเป็นตัวบ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมของช่วงนั้นๆได้อีกด้วยครับการลงทุนทองคำก็จะช่วยป้องกันผลกระทบจากอัตราเงินเฟ้อและยังมีมูลค่าเพิ่มในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างช่วงนี้เห็นได้ชัดเจนเลยช่วงปีที่ผ่านมาอย่างวิกฤตโควิด -19 ราคาทองคำก็พุ่งแบบทำ all time high เนาะหลายคนที่เคยติดดอยทองเมื่อ 6-7 ปีก่อนก็หลุดดอยกันนะครับนอกจากนี้ทองคำจึงเป็นการช่วยรักษาความมั่นคงและป้องกันความเสี่ยงไปพร้อมกันด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่การลงทุนทองคำนะครับทองคำมันนับเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยราคาทองคำจึงมักจะแปรผกผันหรือว่าไม่เป็นทางเดียวกับหุ้นยามหุ้นขึ้นทองจะลงยามหุ้นลงทองจะขึ้นเมื่อมันเป็นเช่นนี้ทองคำจึงถูกนำมาเป็นเครื่องมือในการกระจายความเสี่ยงแต่ก็สงสัยกันใช่ไหมครับว่ามันมีกี่วิธีกันแน่ที่เราสามารถลงทุนทองคำได้วันนี้เราจะไปหาคำตอบพร้อมกันครับเริ่มกันที่วิธีแรกวิธีแรกก็คือการซื้อขายทองคำจริงไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณนอกจากที่จะซื้อทองเหล่านี้ผ่านหน้าร้านแล้วปัจจุบันก็ยังสามารถหาซื้อได้ออนไลน์อีกด้วยครับการซื้อขายทองคำจริงเนี้ยจึงนับว่าเป็นวิธีที่ดั้งเดิมที่สุดแต่หากเป็นการซื้อขายทองคำจริงเพื่อลงทุนก็ควรจะต้องเป็นทองคำแท่งเพราะว่ามีส่วนต่างราคาซื้อกับขายน้อยกว่าทองรูปพรรณโดยปกติส่วนต่างจะคงที่ที่100 บาทต่อ1บาททองคำครับส่วนการออมทองนั้นก็นับอยู่ในรูปแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่เป็นการประยุกต์ให้คนเข้าถึงการซื้อขายทองคำจริงได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับรายละเอียดการออมทองโน่ขอแยกเอาไว้ต่อหน้านะครับวิธีที่ 2 กองทุนรวมทองคำกองทุนรวมทองคำเป็นกองทุนรวมที่นำเงินของกองทุนไปลงทุนในทองคำเปรียบเสมือนลงทุนในทองคำแท่งทางอ้อมผ่านกองทุนหลักในต่างประเทศโดยจะนำเงินไปลงทุนในทองคำแท่ง 99.99% หรือ 99.50% อีกทอดหนึ่งครับการเคลื่อนไหวของมูลค่าหน่วยลงทุนของกองทุนรวมจึงอิงกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลกแต่กองทุนนำเงินไปลงทุนในต่างประเทศมันจึงมีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมจากความเสี่ยงของกองทุนรวมทองคำที่ระดับ 8 ซึ่งโดยปกติมันก็เสี่ยงสูงกว่าหุ้นอยู่แล้วเพราะว่าหุ้นจะอยู่ที่ระดับ 6 ทองคำที่มุมหนึ่งถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแต่อีกมุมหนึ่งก็มีความเสี่ยงจากราคาที่ผันผวนสูงนะครับดังนั้นถ้าจะลงทุนกองทุนรวมทองคำก็ต้องศึกษาและเข้าใจอย่างละเอียดก่อนที่จะไปซื้อหรือลงทุนจริงๆฮะแต่การลงทุนกองทุน รวมทองคำมันก็มีข้อดีตรงที่จำนวนเงินขั้นต่ำในการลงทุนที่มันใช้เงินไม่มากแค่500หรือ 1,000 บาทก็ลงทุนได้แล้วครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ2วิธีแรกมาวิธีการสุดท้ายครับเป็นวิธีการที่ยากและซับซ้อนที่สุดนั่นก็คือ Gold Future เพราะว่ามันเป็นรูปแบบหนึ่งของตราสารอนุพันธ์ด้วยวิธีการลงทุนที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่า2วิธีการแรกเราจึงสามารถทำกำไรได้ทั้งราคาทองขาขึ้นและขาลงถ้าคาดว่าทองจะขึ้นเราก็เลือกว่า call แต่ถ้าคาดว่าทองจะลงก็เลือก put call คือสัญญาว่าเราจะซื้อสมมุติถ้าคิดว่าทองจะขึ้นเราก็ call ไว้หากราคาทองขึ้นจริงเราก็จะซื้อได้ในราคาที่ call ไว้ซึ่งต่ำกว่าราคาทองจริงบนกระดานเราก็จะได้กำไรครับแต่ถ้าเราคิดว่าราคาทองมันจะลงก็เลือก put คือสัญญาว่าเราจะขายหากราคาทองมันลงจริงเราก็จะขายได้ในราคาที่ put ไว้ซึ่งมันสูงกว่าราคาทองจริงนะตอนนั้นเราก็จะได้กำไรครับแต่ถ้าผิดทางไม่ว่าจะ call หรือว่า put ก็ขาดทุนการลงทุนใน Gold Future มันเป็นการซื้อขายแบบบัญชี Margin คือไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินทั้งจำนวนในการซื้อขายเราสามารถลงทุนด้วยการวางเงินประกันแค่1ใน10ของมูลค่าสัญญายามได้กำไรก็จะได้ในอัตราส่วนที่สูงเมื่อเทียบกับเงินที่ลงทุนไปแต่ยามขาดทุนก็เป็นอัตราส่วนสูงเช่นกันจึงไม่เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำสัญญาฟิวเจอร์หรือการซื้อขายล่วงหน้าเงินประกันหรือ margin ก็จะมีไว้สำหรับเป็นเงินมัดจำหรือหลักประกันที่วางไว้เพื่อให้ได้มาของสิทธิ์ที่เราจะซื้อหรือว่าจะขายในวันข้างหน้าโดยการจ่ายเงินรับเงินสำหรับการซื้อขายจริงจะเกิดขึ้นเมื่อสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครบกำหนดส่งมอบแล้วเท่านั้นครับการจ่ายเงินรับเงินสำหรับการซื้อขายจริงจะเกิดซื้อขึ้นเมื่อสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครบกำหนดวันส่งมอบแล้วเท่านั้นนั่นคือหมายความว่า Gold Future มันจะมีอายุจำกัดแตกต่างจากหุ้นและทองคำจริงที่ไม่มีวันหมดอายุเพียงแต่ Gold Future มันจะไม่มีการส่งมอบทองคำจริงๆมันเป็นเพียงการอ้างอิงราคาทองดังนั้นถ้าเราถือ Gold Future ไปจนครบอายุสัญญา มันก็จะมีการปิดสถานะของสัญญาอัตโนมัติ โดยที่เราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนจากส่วนต่างของราคาที่ซื้อขายตอนต้นณราคาวันที่สัญญาหมดอายุนะครับมันดูยากจริงเนาะ มาดูวิธีการซื้อขายบ้าง ส่วนการซื้อขายก็ทำได้ผ่านระบบซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือว่า TFEX นะครับโดยมีบริษัทสำนักหักบัญชีประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ประกันการชำระราคาจากการซื้อขายและมีสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เป็นผู้กำกับดูแลการดำเนินงานของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าและบริษัทสมาชิกโดยตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านี้นะฮะเปิดซื้อขาย Gold Future 2 ประเภท ก็มี 50 บาท Gold Future ซึ่งเปิดซื้อขายเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 52 และ 10 บาท Gold Future เปิดขายเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมปี 53 มันจะเห็นใช่ไหมครับว่า Gold Future ในไทยอ่ะเปิดสัญญาซื้อขายครั้งแรกเมื่อปี 52 แล้วก็ครั้งที่ 2 เมื่อปี 53 ในสัญญา 50 บาท Gold Future กับ 10 บาท Gold Future นั่นหมายความว่ามันเพิ่งจะครบ 10 ปีได้ไม่นาน มันจึงค่อนข้างใหม่สำหรับเมืองไทยเมื่อใหม่และยากซับซ้อนมากที่สุดใน3วิธีของการลงทุนในทองคำดังนั้นมันจึงเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจลักษณะและวิธีการลงทุนและยอมรับความเสี่ยงได้สูงจริงๆเท่านั้นย้ำนะครับว่า Gold Future มันยากซับซ้อนมากที่สุดใน3วิธีนี้นักลงทุนต้องเข้าใจลักษณะวิธีการการลงทุนและยอมรับความเสี่ยงได้สูงจริงๆเท่านั้นครับอันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับโดยสรุปครับก็คือการลงทุนในทองคำมันก็จะมีอยู่3วิธีนะฮะคือการซื้อทองจริงกองทุนรวมและก็ Gold Future อันนี้เป็น3วิธีหลักๆของการลงทุนในทองคำครับส่วนการออมทองก็จะเป็นหนึ่งในการลงทุนแบบซื้อทองจริงการลงทุนทองคำมีความเสี่ยงสูงนะครับที่ระดับ 8 มากกว่าหุ้นที่อยู่ระดับ 6 เราว่าหุ้นมันสูงแล้วแต่ทองมันยังสูงกว่าอีกนะฮะส่วนกองทุนรวมทองคำนอกจากความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาทองคำโลกแล้วยังมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและที่สำคัญก็คือ Gold Future เป็นรูปแบบการลงทุนที่มีความซับซ้อนและยากที่สุดราคาทองคำมันมักจะผกผันกับราคาหุ้นจึงถูกนำมาเป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยงทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะลงทุนอะไรก็ตามเราต้องเข้าใจถึงรูปแบบการลงทุนนั้นๆอย่างแท้จริงแล้วเราจะลงทุนอย่างมีความสุขครับตอนหน้าโนจะเอาเรื่องการออมทองแบบเน้นๆมาฝากคุณผู้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ